รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกระทิงแดง U Project
วุ้นมะพร้าวชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับวาไรตี้
สม
แซ่บแซ่บ
ซ่า
ในรายการปากว่ามือ
ปากว่ามือถือ
แขกวันนี้เราแซ่บมากคิดดูคุณแม่ไม่อยู่นี่คือจบเลยอ่ะ
จริงป่ะ
จริงๆเป็นเพื่อนเก่าที่โรงเรียนเดียวกันนะตอนเด็กเขา
โอ้
ใช่
เรียนด้วยกันมาเลยคู่นี้
อ๋อนี่คือรุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวเรียนโรงเรียนสตรีด้วยกันมา
เอ๊ะเดี๋ยว ไม่ใช่เรื่องเรียนสตรีวะ
ไม่ใช่แต่ก่อนที่จะไปรู้ว่าแขกคือใครอะไรยังไงเนี่ยช่วงอ้นพ่นไฟวันนี้
ครับ
proudly to present
อะไร
แตรมแตรมแต
What is this?
ตันตันตันตั
รมแตรมแตร
น
ม วิธีการปอกแตงโมและสับปะรดด้วยวิธีง่ายๆพี่ๆที่กำลังขายผลไม้อยู่ที่เป็นรถเข็นควรจะดูเลย
ฮะ มันง่ายยังไงพี่อ้น
หรือไม่ใครก็จะทำปาร์ตี้หรือว่าแบบ
ครับ
เคยปอกอะไรยากๆไม่ต้องมาดูอ้นพ่นไฟ
ครับ
อันนี้ต้องบอกแนะนำนิดนึงมีดต้องคมมากแล้วก็ต้องแม่นนิดนึงถึงจะได้
ครับผม แคปเม็ดออกได้หน่อยใช่ไหมว่า
นี่ดูดิ
เม็ด
เม็ด
นี่
เอาออก
พราวเลย
เป็นเหมือนแบบเสียบไม้เป็นไม้ติ่มอย่างนี้ได้เลยนะ
ให้เหมือนไม้ติม
ใช่ เห็นป่ะแล้วทานง่ายแล้วไม่ต้องมาคอยแซะคอยซ้อคอยอะไรไปเป็นชิ้นๆไม่เอาไม่มา
นะฮะ ทานง่าย สับปะรดหั่นได้สวยมาก
เก่งมาก
ไปเจอแขกรับเชิญไหมจะได้ชวนเขามาทานผลไม้อร่อย
เร็ว
แขกนั่งน้ำลายไหลรอเราอยู่เนี่ย
แขกรับเชิญต้องรีบเชิญแล้วนะเพราะไม่รู้จะอยู่ถึงเบรกสามเปล่า
เดี๋ยวคือมีงานต่อเหรอ
ไม่หมดลม
หมดอายุหมดอายุ
ไปยกเขามาเองไม่ได้แกเร็ว
นะฮะขออนุญาต
เอาผลไม้ไปให้เขาด้วยไง
ๆต้องพูดดังๆนะแขกอะเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ยิน
ทำไมล่ะ
แขก
อุ้ย
เปรี้ยวนะเปรี้ยวนะ
อู
ดูกระโปรง้สิสกอยได้ชัดเลยอ่ะ
ใช่
พ่อได้มีอะไร
โอ้ย
โอ๊ยเจ็บเข่าปะจะแก
ตายแล้ว อ๋อ
ได้ยินเข่าลั่นนะ
ได้ยินเหรอ ไม่น่าเลยสวัสดี
สวัสดีพี่เธอ
สวัสดีครับพี่ท็อปครับ
ได้ยินว่าอะไรคะ
กำลังก้มเลือกของอยู่อ่ะ
แล้วได้ยินอะไรคะ
เมื่อกี้พอลงไปแล้ว
เสียงเก่า
มันยืดขึ้นไม่ได้
เขาตีก็เลยตี
มันกลับขึ้นมาได้แล้ว
แขกของเราวันนี้พี่ท็อปดารณีนุ
สวัสดีครับพี่ท็อป
สวัสดีค่ะ
ช
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
โอ้
อยากจะทัก
ับ
แต่โบ
โอ้ยสวัสดีครับพี่ท็อปสนิทกันมากไหมพี่ท็อปกับ
โอ้ย
อุ้ยสนิทมาก
พี่อ้นเนี่ย
โอ้โห
เลย นี่รู้จักพ่อรู้จักแม่เขาเลยนะเขาพาไปรู้จักพ่อรู้จักเหลือแต่สู่ขอ
สุดๆจริงป่ะฮะ เดี๋ยว
อย่างเดียว
ไม่ต้องสู่แล้วครับไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนู้น
ไปนั่งเมาส์ตรงนู้น
ดีกว่า
เดี๋ยวจะไปเมาส์มอย
ดีกว่า
เดี๋ยวค่อยมาเอาเสื้อเดี๋ยวค่อยมาเอาเสื้อพี่ท็อป
เสื้อไม่อยากไปแต่ว่าเดินมากมัน
แล้วฮะ
โบแบกแม่ไปเร็ว
เสื่อม
โอ้โห
เออให้ขี่คอขี่คอ
เร็วอุ้มแม่ไป
อ่ะจับอย่างนี้ไหมแล้วพี่ท็อปนั่ง
ขี่คอ
เอ้ย
ถ้าอย่างคาถาม
ครับ
คุยกับเพื่อนของอ้นศรีขอเสียงปรบมือให้อาม่าอีกหนึ่งครั้ง
อามานี่เธอทำไมเรียกเขาว่ามาม่าตลอดเวลา
เขาเป็นคนตั้งเลยนะ
อืม
ชื่อในวงการบันเทิงเนี่ยนะท็อปดารณีนุชแต่ว่ามามีชื่อใหม่ประมาณสัก7 ปีที่แล้วเนี่ยจากอ้นศรีพันธ์ไปไหนมาไหนเดี๋ยวนี้
มา
ชาวบ้านแล้วตอนนี้อาม่าอาม่า
น่ารักดีแล้วเวลาเขาพูดคุยอะไรกับเขาอะเขาฮะ ฮะอะไรนะอีสีอีสีอะไรนะฮะฮะ
นี่
แล้วเราก็ต้องพูดทวนเนอะไหม
เรื่องหูไม่ดีนี่เรื่องจริงเหรอ
แล้วเราก็เข็ดกับเขาคืออย่างสมมติเขาบอกว่า
เดี๋ยวนี้หูดีนะ
ให้เราไปช้อปปิ้งอะไรเราก็ไปซื้อให้เขาพอเราซื้อมาเราจะไปเก็บตังค์เขา
ครับผม
ฮะอีสีไม่ซื้อเหรอไม่ซื้อเหรออีสีเหรอเราซื้อเหรอเราซื้อเหรอแล้วบอกมา ก็เลยเรียกว่าอาม่ายังไงพี่ท็อปเนี่ยไม่เคยห่างหายจากจอหน้าจอเลย
อ๋อ
จริงจริง
ไม่เคยห่างหายจากวงการบันเทิงเลยแต่ความทรงจำเขาไม่มีแล้วนะ
ผมเห็นมาตลอดเลย เดี๋ยว
ไม่
อ๋อคือหน้าใน
เข้าใจไหม
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นนักแสดงอะ
โชว์อยู่ ครับ
นี่ไง
แล้วระบบความจำเราก็จะจำบทแล้วเราก็ delete ทิ้งแล้วเราก็ต้องจำใหม่ไงเพราะฉะนั้นแรมเราก็เลยต่ำลงต่ำลงต่ำลงความจำระยะสั้นเราเนี่ยจะเร็วแม่นคมแต่พอระยะยาวหายเกลี้ยงเลยงานล่าสุดนะต้องแบบว่าซ้อมซ้อมซ้อมเล่น
อ๋อฮะ
ต่อหน้าพระที่นั่งใช่ไหมปั๊บปั๊บปั๊บเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับผ้าต่างๆปั๊บปั๊บปั๊บเล่นเป็นคนแรกจำปั๊บปั๊บเล่นได้หมดเดินออกมาจากงานลืมเกลี้ยงหมดเลย
ส่วนใหญ่อย่างผมเนี่ยจะเห็นพี่ท็อปเนี่ยเป็นนักแสดงเป็นอะไรมาก่อนแล้วเพิ่งทราบว่าจริงๆพี่ท็อปเนี่ย ทำเบื้องหลังมาก่อนก่อนที่จะเป็นนักแสดง
ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ทราบเลยครับ
หมายถึงเขาหรือพี่ที่ว่าไม่รู้เลย
เดี๋ยว ถ้าเมื่อกี้พี่ท็อปกำลังคิดอยู่ใช่ไหมว่าพี่ท็อปจะตอบอะไรผม
พี่จำได้
เริ่มดึงเชงทำไมครับ
ประมาณปี 34ไป 35เนี่ยทำงานอยู่บริษัท JSL
ครับ โอ้เป๊ะนี่เป๊ะเลยครับผมโอ้
อืม
บรรจุเขาเป็นพนักงานประจำในตำแหน่งครีเอทีฟแต่อยู่ฝ่ายสารคดี
ครับผม
อืม
พูดจารู้เรื่องนะ
โอ้รู้เรื่องดีจังเลยอ่ะ
นี่รู้เรื่องมากตั้งแต่คุยมาเนี่ยดีสุดเลยครับพี่ท็อป
เขียนสคริปต์ นั่นเขียนสคริปต์อะไรอย่างนี้นะโอ้
เขียนสคริปต์เลยเหรอคะ
เอาไปว่า
นี่ก็คือแบบพลิกจากคนเบื้องหลังมาเป็นเบื้องหน้า
ใช
แล้วมัน่พลิกได้ไงบทอะไรเป็นบทแรกที่มาเบื้องหน้า
โถหน้าอย่างนี้น้องว่าจะเล่นอะไรล่ะ
น่าจะเป็นคุณนายไฮโซอะไรสักคน
เพื่อนนางเอก
เข้ามาถึงก็เล่นไอ้นี่สามคนอลเวงก่อนก็เล่นตลกอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กต่างๆนานาแต่บทแรกที่มาเล่นเนี่ยนะก็คือไปเล่นเรื่องพริกขี้หนูหมูแฮมดังเพราะพี่ก้องกับพี่หมิวไง
อืม
นี่ไง
ครับ
เราก็คนก็จะรอดูพี่ก้องพี่หมิวพอดีมีเราเราเลยได้อาศัยดังด้วย
อืม
เดี๋ยวเราให้พี่ท็อปพักเบรกกันแป๊บนึงดีกว่า
ฮะเหรอ
นะครับแป๊บนึงเดี๋ยว
อุ้ยมีเมตตามีเมตตา
มีเวลาให้พี่ท็อปพักก่อนจะได้หวนนึกถึงความทรงจำด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องจักรยานด้วยนะพี่ท็อป
เหรอเหรอเหรอ เหรอเหรอ ได้
เออ
ได้ได้
เดี๋ยวคุยเรื่อง
เรามีของที่ระลึกจะมอบให้วุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยชื่นใจใครๆก็
ครับผม นี่คร
โอ้ชอับมาก
ชอบ
บเดี๋ยว
มอบให้
เลย
ไว้แม่
มาเลย
มอบให้
ก่อนเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยว
เลย
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยเรื่องจักรยานพี่ท็อปนึกไว้ก่อนเลยนะครับ
วางหัวข้อ เมื่อวันหนึ่งลูกที่ติดพี่ท็อปมากๆนางพูดกับลูกอะไรรู้ป่ะ
ว่าอะไรฮะ
ไปใช้ชีวิตของตัวเองไปแม่อยู่ได้
เราให้กำเนิดแต่เราไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตเขาเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเขาก็จะเติบโตและมีชีวิตของตัวเอง
สนับสนุนโดย คิทแคท ยาสีฟันเซนโซไดน์
มาเป็นไรคะมา
พี่ท็อป
เสียว
เขียวเลยคะ
เสียวฟันอ่ะ
นี่เลยครับเสียวฟันอย่าทนขอบคุณยาสีฟันเซนโซไดน์นะครับยาสีฟันที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่เลือกใช้
โอ้ ค่ะ
มาไปมาเลยค่ะ
ครับ พี่ท็อปจำได้ไหมเราจะคุยเรื่องอะไรกันในเบรกนี้ครับ
จักรยานโบพี่
ครับผม
ไม่ได้เป็นบ้านะพี่แค่เลือนเลือน
ครับผม
คนอื่นเขาก็เลือกกีฬาต่างๆนู่นนี่เล่นบาสตีปิงปองวิ่งไปมาทำไมมา
อ่า
เล่นโยคะใช่
ถึง มาถูกใจ
การขี่จักรยานใช่ไหม
เออ
ใช่
ขี่จักรยานนี่เป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็จะชอบขี่จักรยานเล่นแถวบ้านมันจะมีแบบอุ้ยที่ขี่เยอะอย่างเงี้ยนะแล้วพอลูกเราเริ่มโตอ่ะ5 ขวบลูกกัดได้สัก4-5 ขวบ
อืม
เราก็ซื้อที่ซ้อนเป็นแบบอย่างดีๆที่มันมีแบบว่านี่นะแล้วก็ขี่เป็น mountain bike แล้วพาลูกเที่ยวเล่นอย่างเงี้ย
โอ้ดูสิ
เพื่อจะให้ลูกได้ออกไปสัมผัสธรรมชาติได้ขี่ด้วยกัน
ไม่ได้มาเล่นเกม
ใช่แล้วก็ขี่กันมาอย่างเงี้ยตอนหลังเนี่ยเราก็ล้างไปนานแล้วก็กลับมาย้อนขี่อีกเพราะว่าเรารู้สึกว่าการขี่จักรยานมันเป็นกีฬาที่มันทำให้เรารู้สึกอิสระ
คือว่าขี่จักรยานเนี่ยมันต้องขี่ไปข้างหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันประสบปัญหากับการที่เราเป็นอัลไซเมอร์มันสวนทางกันไหมพี่ท็อปคือเคยมีไหมที่ขี่ไปแล้วกลับไม่ถูก
สี
เลย
เกิดเลยสัญญาณอย่างเงี้ยฮะ
ไม่มีหลงเรื่องทางไม่มีหลงเป็นคนที่แบบเราขับรถเราชำนาญแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยไปที่อยุธยาใช่ไหมคะไปถ่ายละครแล้วเช้าก็เลยเอ้ยกองเขานัดประมาณ
ครับ
10 โมงเราก็ไปขี่จักรยานก่อนตื่นตั้งแต่6 โมงเอาไปขี่จักรยานดูนู่นดูนี่อะไรเลยขี่เสร็จปุ๊บเวลาที่เราจะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักอ่ะเราก็อัดเป็นเกียร์หนักไปก่อน
โอ้
เออ
ฮะ
หนัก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 ไปแล้วพอมันกำลังขึ้นคอสะพานแล้วเราก็ตกไปเป็นเกียร์เบาแล้วมันก็จะวูบวูบวูบส่งไปใช่ไหม
โอ้โหนี่พูดแบบคนขี่จริงๆนะ
โอ้
ขึ้นไปถึงคอสะพานแล้วก็ เอ๊ะวิธีการเปลี่ยนจากเกียร์หนักมาเป็นเกียร์เบาทำไงอะ
เอ้า เดี๋ยว
แล้วงงมาก
แต่จักรยานพี่ท็อปเองไม่ใช่เห
อยู่ๆก็จริงเหรอมา
อยู่ๆหาย
รอ
แล้วทำไงอะหายไปทั้งยวงเหรอ
ไปเลยนะ หายไปกลางแม่น้ำป่าแล้วเราก็เอามือมันจะต้องแบบมันตบเกียร์ด้วยมือขวาอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันจะแบบว่าแกนใหญ่มันก็จะเป็นเกียร์เบาแกนเล็กมันก็จะเป็นเกียร์หนักจำไม่ได้เลยนะ
ครับ ครับ ฮะ
เอามาดึงเอามืออีกข้างมางัดเฮ้ยเราทำยังไงวะเราทำยังไงวะ
อยู่ดีๆก็ลืมแบงค์ไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
หายไปเลยแล้วก็ปั่นเกียร์หนักไปจนถึงกลางสะพานแล้วกำลังคิดว่าเดี๋ยวจะจอดถามลูกโทรไปถามลูก
ครับ
โอ้
ว่ามันทำยังไงวะลูกแม่ลืม
จะเบรกก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
เบรกได้แต่ว่าเฮ้ยอยู่ๆมันหายไปแล้วหาวิธีไม่เจอ
โอ้
ฉับพลันที่เวลาที่เราอยู่กึ่งกลางสะพานนะเหมือนสนามแม่เหล็กมันเข้ามาช็อต
ฮะ
เออ
จำได้
โอ้
ตบเกียร์ตบไปตอนนั้นก็ไม่ทันแล้วมันกลายเป็นเกียร์เบาแล้วมัน
อ่า
ขาลงเราต้องเล่นเราก็ต้องใช้เกียร์หนักแล้วไง
หนัก
แล้วเขาเป็นคนน่ารักมากขอเล่าแบบนึงนะเขามีอยู่คนนึงพี่ท็อปสวัสดีค่ะเจอกันงานว่าโอ้สนุกเลยพี่งานเมื่อวานนะโอ้ใช่น้องพี่ว่าโอ้แต่คนมันก็อย่างงี้อย่างงี้
ครับ ครับ คุยไปเรื่องเป็นราวนะ
ไปเราจะพอเขาเลยไปหันมาอีสีใครอะ แล้วทักเขาดี
ซึ่งพี่อ้นไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอยู่แล้วทักเขาดีมากแล้วคุยกับเขาเหมือนกับว่าเมื่อวานเจอเขาจริงๆอะ
โอ้โห
ใช่ไหมน้องคนเมื่อวานแล้วพี่ที่ทำประสานงานหรือว่าโปรดิวเซอร์ละครต่างๆเนี่ยเขาบอกว่า3คนในวงการเนี่ยที่เขาจะจำไม่ลืมเลยนะคือพี่ท็อปพี่แบบไทยพี่ก้องปิยะ
ครับ ที่จะลงกันสามคนเนี่ย
3คนเนี่ยคือว่าบุคลิกเหมือนกันพี่ก้องปิยะล่าสุดก็อย่างนี้ฮัลโหลพี่แมวเหรอพี่แมวเหรอพี่แมวไหนพี่นอนได้ไหมพี่นอนได้ไหมยังไม่ขึ้นไปได้ไหมพี่นอนไม่ได้ค่ะจะถ่ายพี่ก้องค่ะโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นไปนะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปนะอาวาง ฮัลโหลพี่แมวเหรอพี่แมวเหรอพี่ต้องขึ้นไปแล้วใช่ไหม
<laughs> เขาลืมเหรอเขาลืมหรือเขาแบบ
กล้องมาแล้วค่ะ กล้องมาแล้วค่ะ
เขาเป็นอย่างนี้แต่มากไม่เท่าเขานะ
โอ้
เขาขับรถไปด้วยนะแล้วก็คุยโทรศัพท์สองเครื่องเก่งไหมล่ะ
ครับ
ซีกันขนาดที่เอาตัวไปกันมีดให้ก้องพี่ก้องปิยะได้
ฮะ
อ๋อทำไมเธอรู้อ่ะ
ฉันรู้ฉันทำกันบ้าน
โอ้สมัยก่อนอยู่มหาวิทยาลัยใช่ไหมแล้วก็ไปเที่ยวเล่นกันต่างๆนานาก็ไปแถวมาบุญคลอง
ยังไงอะ
ฮะ
แล้วเราก็ใส่ชุดนักศึกษาเสื้อขาวกางเกงยีนใช่ไหมพี่ปิยะอ่ะแล้วพี่ก็ใส่กระโปรงเสร็จแล้ว
ครับ อ๋อนี่ก็มหาลัยเดียวกันอยู่เหมือนกัน
มหาวิทยาลัยเดียวกันรถเมล์ที่จะกลับมหาวิทยาลัยมาแล้วเราก็วิ่งกวดรถเมล์วิ่งวิ่งกันแล้วเร็วอีกก้องเราก็กระโดดขึ้นรถเมล์พี่ก้องปิยะกระโดดขึ้นรถเมล์ตุบไปใช่ไหมกระโดดขึ้นรถเมล์ไปเสร็จปุ๊บมันมีช่างกลอยู่บนนู้นไงช่างกลเห็นปิยะวิ่งวิ่งตามรถเมล์แล้วก็ใส่เสื้อขาวกางเกงยีนแต่ก่อนผอมมากเลยนะเหมือนจิ้งเหลนอ่ะพอปิยะขึ้นมาก็เงื้อมีดจะแทงปิยะอย่างเงี้ยนึกว่าปิยะเป็นแบบว่าช่างกลต่างโรงเรียนแล้วมาวิ่งกวดมาหาเรื่องเขาไงเราก็ขึ้นกระโดดขึ้นไปพอเขากำลังเงื้อกระโดดขึ้นไปพอดี
ครับ ครับ อ๋อ นึกว่าเอาเรื่องหรืออะไร ครับ เอ้าแล้วพี่ อ๋อเนี่ยเป็นหัวโจกจะมาเอาเรื่อง
เอวดีก็เลยวับอย่าทำนี่เพื่อนกูว่าอย่างงี้
อ๋อเหรอโอมาก
อ๋อ
ชโนโชว์ให้รู้ว่าฉันเป็นผู้หญิงนี่ไม่ได้เป็นพวก
ขวางอย่างนี้เลยเหรอ
อ่
อ๋อไม่ใช่ช่างกล
ไม่ได้ นี่เพื่อนกูว่าอย่างงี้
าครับ
เอาแล้วเขาไม่เป็นตุ๊ดยังตอนนั้น
ครับ
ก้องปิยะเป็นตุ๊ดตั้งแต่เด็กเลย
เอาแต่เป็นช่างกลจะมาแทงตุ๊ดได้ยังไงล่ะ
แต่เขาไม่รู้ดูไม่รู้เปล่า
ไม่รู้ก่อนตอนเด็กๆอ่ะไม่ใช่ว่าเรากันหรอกปิยะร้องด้วยไง autopilot ของนางเสียงดัง ปิยะกำลังง้างมีดอยู่ก็เลย มันก็เลยวิ่งไปออกลงหน้าเขาเรียกอะไรนะประตูหน้า
แล้วมันหนีเรา
อ่า
ปิยะเนี่ยขึ้นรถเมล์ยังขึ้นประตูหลังเลยนะ
โอ้โหไม่เลือก
เหรอ
เขารัก
ขึ้นหน้าเหรอครับ
เขาเรียกว่าชัดเจนมาก
โอ
ชัด้เจน
ครับผม
เราก็เลยต้องตามไปดูแลปกป้องเขา
ครับผม
ไม่
สิ
แล้วพี่ก็แบบแมนมากนะแต่พี่ท็อปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยได้ยินกิตติศัพท์ว่าเป็นคนใจร้อนมากแล้วทำไมตอนนี้ลุคเปลี่ยนไปแบบโดยสิ้นเชิง
เขาเรียกโทสะจริตยังเป็นคนใจร้อนอยู่นะวันก่อนนี้ใส่ผ้าถุงนี่นะแล้วก็ใส่เสื้อขาวไปวัดนั่งเครื่องบินไปอุดรไปวัดอะไรอย่างเงี้ยพอคนข้างๆทำให้รำคาญใจนะ แล้วก็รู้ตัวเองนะมันดีตรงที่ยังรู้ตัว
โอ้
ว่าเราเป็นแบบนี้นะแล้วเราก็จะพยายามจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่อยากทำให้ตัวเองไปเดือดร้อนคนอื่นน่ะหรือว่าไปทำกิริยาไม่ดีกับใครพูดจาทำร้ายจิตใจใครเขาโดยที่ไม่รู้ตัวปากเสียอะไรก็มาทบทวน
อืม แสดงว่าพี่ท็อปเนี่ยหันหน้าเข้าหาธรรมะอยู่สักพัก่แล้ว
เห็นไหม ใช ใช่ใช่
แล้วเอาอะไรมาปรับใช้กับชีวิตบ้าง
อุ้ยหลายอย่างเลยก็อย่างเงี้ยอย่างที่เราเช็คตัวเองอ่ะก็คือเวลามันเกิดอะไรขึ้นก็หมั่นมองตัวเองมากกว่ามองคนอื่นอ่ะง่ายๆอันนึงนะที่ทุกคนทำได้แล้วง่ายที่สุดเลยก็คือรักษาศีลห้า
ก็มีความรู้ตัว เพิ่มขึ้น
พี่ท็อปเหนื่อยยังครับอยากพักไหม
พักกินอะไรเปล่า
อืม
คิดจะพัก
คิดถึง
คิดแคทครับผมนี่ครับพี่ท็อปครับ
คิดแค น มอบให้เลยทั้งตะกร้าเลยพี่
นี่ มาพี่ท็อป
ได้
ท็อป
นะครับได้จริงได้จริงครับ
ทั้งเบรกเลยอ่ะ
ให้จริงๆเนี่ย
พี่ท็อปให้จริงครับช่วงหน้ากลับมาเมาส์ต่อดีกว่านะครับผม
วันนี้มีคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะมาฝากกันนะครับเป็นนิ้วมือนะฮะถ้าเกิดเป็นนิ้วเท้าเรียกว่า toes นิ้วมือเรียกว่า fingers นะครับนิ้วแรก thumb index finger นิ้วกลางนะครับ middle finger นิ้วที่4นะครับ ring finger ที่ใส่แหวนนะครับนิ้วที่5นิ้วเล็กๆ pinky หรือว่า little finger ก็ได้ข้อมือเรียกว่า wrist และฝ่ามือเรียกว่า palm
สนับสนุนโดย
แบรนด์ซุปไก่สกัด เป๊ปซี่กับเล
อ่ะเข้าเบรกนี้มามีของให้แล้วครับ
โอ้ยของเยอะมาก
มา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 
เป๊ปซี่และเลย์ครับรสชาติความสนุกสุขทั้งครอบครัวครับพี่ท็อปครับ
เย้
ชอบกระเป๋าสวย
เราชอบแขกคนนี้จังเลยอ่ะมามามาโบมามา
ใช่ใช่ รับทุกอย่าง
ฝากนี่ไปให้ลูกชายด้วย
คุณอย่ายุ่งกับลูกฉันค่ะ
โอ้ตีมือตี
คุณนี่ร้ายจริงๆ
ลูกก็ไปเมืองนอกแล้วถ้าไปต้องไปตามไปที่ฝรั่งเศส
ตามจ้าตามนี่ได้ยินว่าลูกชายเนี่ยติดพี่ท็อปมากติดขนาดไหน
โอ้คนโตเนาะตอนนี้นางไปติดแฟนแล้วล่ะแต่นางจะติดนางชอบมาคุยมาปรึกษามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าชอบแบบอยู่กับแม่เราก็ห่วงนางก็ห่วงแต่เราก็บอกว่าเราอยู่ได้เราไม่ได้ถึงกับมีความสุขอะไรฉูดฉาดแต่ว่า
ครับ
ชอบอยู่คนเดียวแก่แล้วไง
แต่อ้นชอบวิธีการของพี่ท็อปอันนี้อยากจะแชร์นิดนึงคือเป็นคุณแม่ที่เป็นแบบแม่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยติดลูกไม่อยากให้ลูกออกจากอกตัวเองไม่อยากเมื่อวันหนึ่งลูกที่ติดพี่ท็อปมากๆนางพูดกับลูกอะไรรู้ป่ะ
คือไงฮะ อืม ว่าอะไรฮะ
ไปใช้ชีวิตของตัวเองไปแม่อยู่ได้แม่
อ๋อ แกเป็นไล่ออกไป
ไปรำคาญบอกว่า
ใช
ทิ้ง่มา
อีสีมารำคาญ
เพราะว่าแม่ทุกคนจะต้องรู้ว่าเราให้กำเนิดแต่เราไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตเขาเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเขาก็จะเติบโตและมีชีวิตของตัวเอง
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่เราเอาใจไปแปะไว้กับเขาเนี่ยเขาไปจากเรานะเราก็จะหมั่นไส้คนที่ทำให้เขาต้องไปอยู่ด้วยเราก็จะ
อ๋อ
แบบมีทัศนคติที่ไม่ดีก็ไปหมั่นไส้
ละลานชีวิตเขา
มันก็ไม่ดีกับชีวิต
อืม
เออ
ใครสักคนหนึ่งสู้เราอยู่ตรงเราเราก็เป็นแม่อยู่อย่างเงี้ยเราบอกว่าเวลามันมีเหตุการณ์อะไรในชีวิตเราบอกว่าอยู่แม่อยู่ตรงนี้แล้วแม่เป็นหลักนะลูกเอาหลังมาพิงได้ทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
เรื่องความสุขความทุกข์อะไรในชีวิตน่ะไม่ต้องกลัวนะเพราะฉะนั้นลูกก็เลยเรารู้ว่าถ้าเกิดแบบว่าครอบครัวเลิกกันอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวลูกจะแบบขาดหรืออะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
บอกไม่ต้องกลัวนะทุกเรื่องได้หมดแม่เป็นหลัก
คุยได้เหมือนเดิม
แต่ทีนี้เนี่ยพอลูกคนโตอายุ22 ชื่อน้
ครับ
น้องการ์ด
กัด
องกัสได้ข่าวว่ามีแฟนแล้ว
ใช่
คุณแม่คิดยังไง
ทำไม
อย่าไปเล่นนิ้วพี่เฟรม
บ้างกับแฟนสกรีนให้คุณน้องกัสหรือเปล่าบอกอย่างเช่นบอกว่า
เออ
ต้องอย่างนี้อย่างนี้เอามาให้แม่ดูก่อนมีหรือเปล่า
คือนางหามาก่อนแล้วเราก็เชื่อนะคนเป็นคนนิสัยยังไงก็จะไปกวักหาคนประเภทคล้ายๆเขาหรือเขาคงจะชอบคนประมาณเดียวกันอะไรเงี้ย
เอามาเสนอคุณแม่ไหม อืม อืม
อย่างแฟนบางคนที่แฟนคือเขามีแฟนมาอย่างเราจะไม่ได้พูดตรงๆบอกว่าเอ้ยอันเนี้ยลูกควรจะต้องฝึกเขานะอันเนี้ยต้องฝึกเขาหน่อยเรื่องเป็นแม่บ้านแม่เรือนหน่อยอะไรเป็นผู้หญิงก็อย่าให้มันมีขาดเรื่องพวกนี้อย่างนั้นเป็นแบบกินอาหารเสร็จลุกพรวดไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่น่ารัก
อืม ฮะ
แต่เราจะบอกผ่านลูกเรา
ครับ
แต่เราจะไม่บอกว่านี่ไม่ตำหนิไงแต่บอกเนี่ยถ้าลูกรักเขาลูกต้องฝึกเขาเพราะไม่งั้นมันจะเป็นนิสัยไม่ดีติดตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กสมัยนี้เขามีความเป็นตัวของตัวเองเราต้องเคารพ
อ่า ไม่
อืม
เขาอะ
ครับ
เราก็เคารพเขาแล้วก็ดูให้เขามีกิริยามารยาทอันไหนมันไม่งามก็บอกทางลูกเราไปบ้างแต่อย่าไปแบบเฮ้ยมันอย่างนั้นมันอย่างนี้เลย ลูกเราก็อึดอัดใจไง
โอ้มาก็ไม่
เป็นคนกลางอะเนาะ
กั้นไม่ห่วงแต่ว่าที่พี่เฟสถามอย่างเงี้ยเพราะอะไรมากเขาอยากเป็นลูกสะใภ้มาก
<laughs> โห
<laughs> กำลังจะถามเลยว่าถ้าเกิดว่าที่พาเขามาไม่ใช่ผู้หญิงจะทำยังไง
เออ
ได้นะ
ได้ไหมมา
โอเคเลยถ้าเป็นแบบจริงๆคนเรามันไม่ได้สื่อสารกันด้วยเพศหรอกมันสื่อสารกันด้วยใจด้วยแบบว่ามันความเป็นมนุษย์มันอยู่ตรงนั้นเนาะเรื่องของเพศมันเป็นรสนิยมทางเพศที่เขา
อืม
อืมอืมอืม
ชอบแบบนั้นแบบนี้ แต่ไอ้เรื่องความหัวจิตหัวใจมนุษย์มันก็เป็นคนเหมือนกันทั้งนั้นน่ะใช่ไหม
เออ ถ้ามันเป็นความรักก็เป็นความรักแหละไม่ว่าจะ
เท่านั้น
อืม
เพศไหนใช่ไหม
เองอ๋อ
ครับ
แล้วคนเล็กล่ะได้ข่าวว่าฮอตมีสาวๆมาบอกว่าเคี้ยวด้วย
จริงไหมฮะ
คนเล็กเท่าไหร่แล้วมาน้องแก๊งเท่าไหร่นะ
เออ
แก๊ง 16
ตัน
โอ้
โอ้ก็ห่างกับกัสเหมือน
กำลังแบบ
น่า
กันเนาะ
ม .4 นะ
สงสารน่ะหน้ามันเหมือนแม่เลยเหมือนแม่ตอนไม่แต่งหน้าดำๆ
<laughs> เดี๋ยวก็น่าจะดีนี่ครับ
แต่ มีแฟนยังมาเริ่มมีกูอีปุ๊กอีปิ๊กยัง
มีปุ้ยปิ๊กที่แบบผู้หญิงมาชอบนางแต่นางไม่ชอบ
อืม
แล้วคนที่นางชอบนางก็ทุ่มเทแล้วเวลานางทำนั้นนางเต็มที่
พี่ท็อปไม่คิดจะพาลูกเข้าวงการบันเทิง
อันนี้พูดเลยนะก็มีสื่อออกว่าหน้าตาดีแต่ก็ไม่มีใครติดต่อมานะ
กว่าเขาอ่ะ
ไม่ได้ตอบมาจริงจังไง
เอามา
ไม่
แต่ว่า
สิ
บางทีบางที่งานบางอย่างมันไม่ต้องอาศัยหน้าตาก็ได้ไงใช้ character อย่างนี้ไงแต่ว่าหมายถึงว่าทั้งกัสทั้งแก๊งอ่ะเขาก็ไม่ได้มีความฉายอยากจะมาทางนี้ด้วย
ได้ ไปของเขาได้แต่วันหนึ่งถ้ามันเป็นลูปนั้นมันจะต้องเป็นเขาก็จะมาเองแต่เราบอกว่ายังไงลูกมันต้องมีคือคุณต้องมีของของคุณน่ะไม่ใช่คุณอยากเป็นเพราะแฟชั่นเพราะว่าแบบว่ามีแม่เป็นไอดอลเป็นแบบนั้นแบบนี้ว่าไม่ใช่อ่ะคุณรู้จักตัวของคุณข้างในจริงๆก่อนว่าคุณชอบอะไรเราบอกลูกว่าจริงๆแล้วการใช้ชีวิตนะลูกแค่ลูกหาสิ่งที่ลูกรักเจอนะแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดแล้วสิ่งนั้นน่ะเวลาลูกได้ทำสิ่งที่รักแล้วได้เงินด้วยเนี่ยถือว่าลูกประสบความสำเร็จในชีวิต
เขาก็มา
เดี๋ยวเรามาขยี้แขกก่อน
โอ้ย
มา
มีขยี้แขก
ลืมขยี้แขกได้ยังไง
อ่ะ
อะไรเหรอ
คือปกติเนี่ยเขาจะมีช่วงเอกกี้ขยี้แขก
โอ
ครับ
แต่วันนี้เอกกี้ไม่อยู่เดี๋ยวเราก็ช่วยขยี้มาคำถามคือ
้
ให้เล่าเรื่องที่คิดว่าตัวเองน่ารักที่สุดในชีวิต
นี่ชมตัวเองก่อน
หมดแล้วครับ
ใครตอบ
พี่ท็อปครับ
มาแหละตอบ
อ้าว ความน่ารักของมา
เราว่าเราช่วงที่เราน่ารักที่สุดคือช่วงที่เราตั้งครรภ์เรามีความเป็นแม่เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่า
อืม
เรามองอะไรด้วยความหวังอะด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือเรามีความเมตตาต่อลูกเรามากๆซึ่งมันเป็นความเมตตาที่คนไม่เป็นแม่จะไม่เข้าใจนะ
อืม
มันเป็นความรักแบบที่มัน ไหลบ่าท่วมท้นท่วมท้นอย่างเงี้ยมันเป็นความสุขไงเพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงที่เราน่ารักที่สุดใครจะบอกว่าผู้หญิงตอนท้องไอ้นู่นไอ้นี่เราว่าเราอาจจะเป็นคนน่ารักที่สุดตอนท้อง
อืม
ครับผม
ก็ได้
นี
อื่ม
อาจได้ตอบไปแล้วสุดท้ายแล้วมีธุรกิจหรือมีอะไรที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมไหมฮะ
ครัวอ้นสีเนี่ยเป็นธุรกิจที่เราเรียกว่าคู่กันมา
คุณของดีเจ้าคู่กับน้ำตาลสด
ขายคู่กัน
คู่กันมา
มาโอ้
มีข้าวถ้ามีหวาน
ดิฉันมีน้ำตาลสดน้ำตาลสดอย่าบอกว่าเราเป็นน้ำตาลสดเลยต้องบอกว่าเราเป็นเนื้อลูกตาลในน้ำตาลสดที่ไม่ใช่ในน้ำเชื่อมนางไม่ได้เป็นน้ำเชื่อมนะนางเป็นน้ำตาลสดแท้ๆแล้วใส่เนื้อลูกตาลซึ่งไม่ได้เป็นเนื้อแก่หรือเนื้ออ่อนเกินไปกำลังดีลงไปแล้วแช่เย็นนะคะแล้วก็ใส่ช่องฟรีซอย่าให้ฟรีซแข็งมากนะบางๆตัก
โห ชื่ออะไรผลิตภัณฑ์
ชื่อน้ำตาลสด
น้ำตาลสด
อ๋อ
แล้วมีหน้า
ท็อป
คือว่า
ดิฉัน
จะมีฉลากมีเป็นหน้าพี่ท็
พี่ท็อป
ชอบ
อปพี่ท็อปตรงนั้นพี่ท็อปแบบนั้น แต่คุณสามารถสั่งแบบไม่มีฉลากก็ได้
ใช่ อ๋อ
คุณค่ะ
เอาแต่น้ำตาลสดไม่ขอฉลาก
ไม่เอาหน้ามา
อร่อยเหมือนกัน
ป้าบางคนไม่อยากมีฉลาก
ถ้าอยากทานของหวานอร่อยอร่อยติดต่อพี่ท็อปได้
ติดต่อเลยอร่อย
ได้
นะครับ
มาก
นะครับ
แต่กิจกรรมดีๆของเราอีกหนึ่งกิจกรรมครับหลังจากที่เราได้เฟ้นหาผู้โชคดีนะครับไป meet and greet ซนแซบแสบซ่าปากว่ามือถึงแล้วก็เป๊ปซี่เลตอนรสชาติความสนุกสุขทั้งครอบครัวกันไปแล้วนะครับกับครอบครัวของพี่เจเจตรินที่สวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กนั่นแหละอเมซอนตอนนี้เราได้ผู้โชคดีที่จะไปร่วมสนุกกับเราครบแล้วพี่อ้น
โอ้
โอ้ย
ดีใจด้วยนะ
มาครบ 9ครอบครัวที่เราพูดถึง
และนี่คือผู้โชคดีที่จะได้ไปร่วม Meet and Greet ตอนรสชาติความสนุกสุขทั้งครอบครัวกับพวกเรา
รายการอะไรนะ
อ๋อลงมา ปากว่ามือถึงค่ะมา
ปากว่ามือถือนี่มี
นี่ปา
มี
ท่าด้วย
กว่าอย่างนี้
ท่าด้วยพี่
ปากว่า
มาปากว่ามือถึงแต่
มือถือ
โอ้
เดี๋ยวมาต้องทำเดี๋ยวมา
สะโพก
นึกว่ามารายการปากว่าตาขยิบ
ต้องทำ
เดี๋ยวแบบว่ามือถึงแบบว่ามือถึงครับ
มาก ไปเลยเดี๋ยวฉันต้องโกยเข้าไปฉีดอินซูลินอีก
โอเคโอเควันนี้ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ Plenary Mall ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆเราถ่ายทำกันนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับ ตอนต่อไปทุกวันเสาร์9โมงเช้าช่อง 3 SD กับรายการปากว่ามือถึง
ปากว่ามือถึงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ท็อปด้วยค่ะ
ขอบคุณครับพี่ท็อป
ขอบคุณพี่ท็อป
ขอบคุณค่
ครับ
ตอนเผลอออกมาดูเธออายุเท่าพี่เธอก็จะต้องได้เล่นละครเป็นร้อย
ะ สีเล่นน้อยนะละครนะ
ลุง300เรื่องไหม
โอ้โหลุงเล่นจนผมร่วงไปหมดแล้ว
ไม่พลาดพิงดีกว่าตอนนั้น
เดี๋ยวพี่อ้นว่าอะไรกินไม่ปียะ
ปิยะ
ใครว่า
กินไม่ปียะ
ไม่มาพี่ก้องไม่ได้มาครับพี่ท็อป
เห็นไหมคาตาไหม